อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง หน่อยจร้าพานัว Channel ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กินตำกุ้งสดค่ะพี่น้องค่ะ คืออยากกินตำกุ้งสดค่ะ คือสิแซ่บเนาะ อยากกินหลายมื้อแล้วค่ะ แต่ว่าบ่มีเวลาเฮ็ดค่ะ ผักเคียงๆ ก็จะเป็นผักออร์แกนิกค่ะ แล้วก็จะเป็นแตง <laughs> แตงกวาค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เป็นแคบหมูค่ะ แล้วก็จะเป็นขนมเส้นค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิลวกสุก อันนี้ก็สิเป็นลวกสุกค่ะพี่น้องค่ะ จะมีแบบลวกสุกกับแบบดิบค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งดิบค่ะพี่น้องค่ะ กุ้งดิบตัวใหญ่ๆ กุ้งดิบตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ ตำแบบเผ็ดแฮงค่ะพี่น้องค่ะ บ่ฮู้ว่าสิกินได้บ่ มากินนำกันเด้อค่ะ ตำกุ้งสดค่ะพี่น้องค่ะ สิกินนำได้บ่ค่ะ มื้อนี้คือทรงเผ็ดแท้ บักพริกเต็มครกเลยค่ะ กุ้งสดค่ะ กุ้งสดตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ เอามาตำ อร่อยค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็หน่อยก็จะทำความสะอาด ล้างแป้งมันแล้วก็มาล้างน้ำโซดาค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย โอ้โห เนื้อนุ่มหวาน เผ็ดค่ะ เบิ่งสีบักพริก บักพริกล้วนๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บ กินหน่วย กินด้วย <laughs> กินโตที่สุกค่ะพี่น้องค่ะ โตที่ดิบไปเมื่อกี้เนี่ย เจิมก่อนหมู่เลย เป็นรสชาติแนวใด ตัวดิบสินุ่ม หวาน เนื้อนี่จะกรึบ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  เพราะว่าลวกโซดา โอ้ย ลวกโซดา <laughs> แช่โซดาแล้วก็แช่ แช่โซดาแล้วก็ล้าง แล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้ประมาณ 10 นาที เอามาตำมา อุ้ย เนื้อแบบกรุบกรุบอร่อย มาลองเบิ่งที่แบบลวกแบบสุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สิเป็นรสชาติแนวใด อันใดแซ่บกว่ากัน มาค่ะ จวดๆ ค่ะ เนื้อหวาน แซ่บคนละแบบค่ะพี่น้องค่ะ อันแบบสุกนี่สิแซ่บแบบหอมหอม มันสิมีอายกุ้งเนาะ มันสิมีอายกุ้งค่ะ อันแบบสุกแบบมันสิมีอายกุ้ง กุ้งแบบกุ้งลวกสุกค่ะ แล้วเนื้อเขาจะหวาน เนื้อนี่หวานฉ่ำมาก เพราะว่าเอากุ้งไซส์ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ชอบ รสชาติแบบนัวเลยค่ะพี่น้องค่ะ รสชาตินี่แบบนัว แบบแซ่บนัว อันนี้คือบักพริกล้วนๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ สีบักพริก อันนี้คือบักพริก สีบักพริกล้วนๆ ค่ะ แซ่บแฮง มื้อนี้ตำอย่างแซ่บเลยค่ะ แซ่บ เพราะว่ามันเป็นกุ้งไซส์ใหญ่ แล้วทีนี้เนื้อมันก็เลยกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับค่ะพี่น้องค่ะ อ๋อ น้ำนัวเลย ตัวใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ จะเบิ่ง ตัวใหญ่แบบไซส์ใหญ่ค่ะ มาค่ะ แซ่บๆ แซ่บนัวนำกันค่ะ จวดๆ เลยค่ะ หวาน เอาอีกจักปึดกันนะ โรยเม็ดหมากกระถินยั่วๆ จ้า นุ่ม สีนี่บ่กล้าซดน้ำเลยค่ะพี่น้องค่ะ สับบักแตงใส่นำค่ะ เผ็ด แซ่บนัว แซ่บนัว ต้ม ลวก เปิดไฟ ให้เขาฮ้อนแป๊บหนึ่งนิดนึง ไฟแรงๆ ไฟแรงนิดนึง แล้วก็เอากุ้งลงเลยค่ะ พอเอากุ้งลงเลย เฮาก็ประมาณกะว่าเขาเหลืองได้ที่ค่ะ ประมาณว่าเขาเหลืองได้ที่ เฮาก็เอาออกเลย เอาออก เอามันนอกน้ำ เนื้อกุ้งนี่แบบฉ่ำเลยค่ะพี่น้องค่ะ เนื้อกุ้งแบบดีมากๆ เลย ป๊าด เอาจวด จ้ะ ลูกชายอีแม่ฮ้อง แป๊บนึงลูก แป๊บนึง แม่กินข้าวก่อน ไปนะพี่น้อง แซ่ใหญ่ๆ เด้งๆ อันนี้คือหัวกุ้งเนาะ คือหัวกุ้งค่ะ หัวกุ้ง กินได้คือเก่าค่ะ เพราะว่าล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เนื้อกุ้งนี่ ดุบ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  มันแก่น มันแก่น แก่นแบบ เพราะว่าใส่ช่องฟรีซไว้ นุ่ม หวาน โอ้ย ลูกชายฮ้อง แซ่บ อร่อยมากๆ เลย ป้อมค่ะ <laughs> ขอบคุณนะ ปูนา ว่าแต่สิกินบ่ได้ กินได้คือเก่าค่ะพี่น้อง พี่น้องคะ ถาดนี้แซ่บนัวแฮง เทิงแซ่บเทิงเผ็ด เผ็ดบักพริกอีหลีค่ะ บักพริกอีหลีอีหลอ ถามว่าเป็นหยังคือกินเผ็ดค่ะ มักกินเผ็ดค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> คือแบบอยู่ได้บ่ ถ้ากินเผ็ดๆ อยู่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้หน่อยจ้าก็ต้องลาไปก่อนค่ะ แซ่บนัวแฮงค่ะพี่น้องคะ อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้หน่อยจ้าต้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ